สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะผมพูดทุกคลิปเลยเพราะว่าออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ ออนไลน์นะครับผมบอกก่อนนะครับใครที่ดูผมประจำก็กด double click ข้ามไปก่อนเลยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ๆนะครับ บนโลกออนไลน์นะครับลูกค้า อนาคตต่อไปอ่ะมันจะดีขึ้นนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ลูกค้าพยายามกดให้ได้นะครับมันเหมือนสมัยก่อนเริ่มต้นเลยเริ่มต้นคืออะไร มีห้างไม่มีออนไลน์ไม่มี Facebook มีแต่เว็บไซต์เว็บไซต์ก็ต้องสั่งทางเว็บไซต์ส่งอีเมลกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมัยนี้ก็มือถืออย่างเดียวนะครับจิ้มจิ้มโอนเงินนะครับ ร้านลด1ต่อนะครับโลกออนไลน์ลดอีก1ต่อนะครับลูกค้าได้ลด2ต่อนะครับ ถ้าลูกค้ากดไม่ได้ลูกค้ามาหน้าร้านก็ได้ต่อเดียว อีกต่อหนึ่งก็ไม่ได้นะครับลูกค้าได้ประโยชน์นะครับเยอะนะครับ LINE Shopee ได้ยืมเงินนะครับShopee Lazada ได้ผ่อนนะครับโห happy เลยลูกค้า ผ่อนเดือนหนึ่ง500 300นะครับ happy ลูกค้าสบายเยอะขึ้นเลยนะครับ อ่ะก็เลยออกจากฟิวเจอร์มาผมออกมาอยู่ คลองหนึ่งนะครับหมู่บ้าน JP นะครับจะ ซื้อตึกพาณิชย์เลยนะครับเพราะว่าเน้นขายออนไลน์แล้วนะครับแต่ก็หน้าร้านก็เปิดทุกวันนะครับลูกค้าปทุมก็มาบางที บางแค ก็มานะครับนนท์ก็วิ่งมาหาอะไรเงี้ยโหผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวใครมาที่ร้านเนี่ยต้องมีพิเศษให้ เดี๋ยวมีของแถมให้นะครับ อ่ะก็ตัวนี้เป็น Vans Old Skool Pro นะครับ จริงๆมีมานานแล้วล่ะผมไม่ค่อยได้ทำคือแวนเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ย Vans กับ Converse เนี่ยมันเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับผมมีเยอะมากๆแบบมีเยอะมีทุกรุ่นน่ะนะครับรุ่น limited อะไรพวกเนี้ยโหสมัยก่อนเนี่ยผมขายกระจายเลยแล้วตอนเนี้ยแวนกับ Converse อะแยกกันแล้ว แวนอะก็ไปอยู่อีกเจ้าหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ปัญหาเยอะขึ้นนะครับ ร้านค้าบ่นเยอะขึ้น ยังไงผมกราบขอโทษด้วยนะครับคือ การซื้อของยากขึ้นนะครับการซื้อของยากขึ้น น้องๆที่รู้อยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าเดินหาแทบไม่มีเลยรุ่นคลาสสิกอะนะครับก็เป็น ระบบการสั่งของนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมไม่พูดดีกว่านะครับ ผมก็เลยหน้าร้านไม่มีก็ให้ร้านอื่นรู้จักกันก็ส่งให้เป็นบริษัทส่งให้นะครับ <coughs> ตัวโปรนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้อีกทีหนึ่งว่าตัวโปรกับตัวธรรมดาจริงๆแวนนะครับมีหลายรุ่นนะครับเหมือน Converse อะ คลาสสิก70แล้วก็ Shark 2กล่องสีดำนะครับแต่ Shark 2เลิกผลิตไปนานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ มีมาเพิ่มคือ All Star Pro นะครับ สีดำเลย สวยเลยนะครับ สีดำเลยก็มี3 step เหมือนกันนะครับคลาสสิก70 Pro นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันคลาสสิก2,400 ตัว Pro 3,200 ตัว Comfort ตัวน้ำหนักเบา อันนี้ผมมีอยู่แล้วก็ 3,200 3 รุ่นละ อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น SK Sky 36 4 รุ่นละ คือโฉมเดียวมี 4 รุ่นนะครับ บางคนถามว่าแตกต่างตรงไหนนะครับ ก็ รองเท้าแต่รุ่น body เหมือนกัน แตกต่างที่วัสดุนะครับ วัสดุคุณภาพก็ไม่เหมือนกัน แต่ body เหมือนกันนะครับ เหมือนรถยนต์อะรถยนต์ก็อีกรุ่นหนึ่งอ่ะ อีกรุ่นหนึ่งเฮ้ย รุ่นเดียวกันทำไมมันแพงกว่า คือมี option เยอะ <laughs> เปิดประทุนได้ มี sunroof moonroof นะครับ หลังคาแก้ว อ่ะ อีกในนั่นก็คืออีกราคาหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็มีมานานแล้วลูกค้าก็รู้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแงะก่อน ก็จะแพงขึ้นเยอะเลย 2 4 4 5 6 7 8 9 10 11 โอ้800เลย ก็จะแพงขึ้น800นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ที่ผมขายมานะ คือรุ่นคลาสสิกขายดีสุดนะครับ คือรุ่นพวกนี้ ผมจะบอกเลยว่าผู้ใหญ่ใส่ เด็กไม่ใส่นะครับ เพราะอะไรคือไม่เกี่ยวกับราคานะ เพราะว่าทรงมันอะมันเป็นทรงผู้ใหญ่ลูกค้า มันไม่ใช่ทรงเด็กคือเด็กเนี่ยมันใส่แบบ ดิบๆเลย อันนั้นคือดิบๆ อันนี้คือมันนิ่ม มันนิ่มมันออกผู้ใหญ่อะ มันออกหรูเหมือนผู้ใหญ่อะนะครับ ก็ <coughs> โทษทีไม่ถนัด body คล้ายกัน ใส่เดินดูไม่ออกนะครับ วัสดุผ้าคนละผ้ากับตัวคัดธรรมดานะครับ หนังกลับ ตรงนี้หนังกลับก็คนละหนังกลับกับผ้ากับรุ่นธรรมดาคนละตัวกันนะครับ คนละตัวกัน อันนี้ไม่จะดูแบบว่าเรียบร้อยอ่ะ อันนั้นไม่ดูแบบเป็นขนๆใช่ไหมครับไปดูเดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย น้ำหนักเบากว่านะครับ น้ำหนักเบากว่านะครับ ก็จะมี ขอบพวกนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน พื้นก็เหมือนกันนะครับ ปกตินะครับ พื้นเดียวกันนะครับ ก็จะมีแตกต่างที่ส้นนะครับส้นเนี่ยเห็นไหมลูกค้ามันจะเป็นเหมือนปั๊มลงไปนะครับสีขาวนี่นูนขึ้นมาเหมือนสองชั้นน่ะ สีแดงชั้นหนึ่งสีขาวชั้นหนึ่งนะครับสองชั้นติดกันนะครับตัวสีขาวเนี่ยจะฉลุนะครับฉลุตัวอักษรนะครับ จะฉลุไปเลยนะครับไม่ใช่สกรีนนะฉลุเลย เห็นไหมลูกค้า ปั๊มลงไป นะครับ ก็คือฉลุเห็นพื้นสีแดงเหมือนสติกเกอร์ตัดซ้อนกันอะง่ายๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนูนปกตินะครับนูนปกติ <coughs> ผ้าจะดีกว่านะครับคือผ้าวัสดุจะดีกว่านะครับมันเลยแพงกว่าเท่านั้นเองนะครับข้างในก็ดีกว่านะครับข้างในก็ดีกว่านะครับ ข้างในก็ดีกว่าแล้วก็มาดู soft นะครับ ตัวนี้ soft ถอดได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมชาร์จแบตก่อน โทษทีลูกค้า <coughs> soft นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะตีคำว่า Pro นะครับ จะตีคำว่า Pro นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสกรีนนะครับสกรีนหมดเลยนะครับ สกรีนหมดเลย ตัวนี้ก็เป็นผ้าแบบเดียวกับข้างใน เป็นผ้าแบบเดียวกับข้างในเลยนะครับ คือมันเวลาใส่แล้วอ่ะคือมันนิ่มนะครับมันนิ่มแล้วแบบว่า เวลาวิ่งอะไรพวกนี้มัน <laughs> จริงๆมันแบบว่าผู้ใหญ่มากกว่านะครับตัวเนี้ยตัวโปรเนี่ยผู้ใหญ่มากกว่าเด็กๆไม่ใช้หรอกมันไม่สันทัดนะครับ เวลาเล่นสเก็ตก็ไม่ได้อีกเพราะมันนิ่มเกินนะครับ ตัวนั้นอ่ะมันหนึบๆเลยมันติดพื้นเลยนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นนะครับ ลิ้นนะครับลิ้นก็จะมีตรงนี้นะครับ จะมีแผ่นตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นเขานะครับแล้วก็ประเทศ จีนนะครับประเทศจีนนะครับ เรื่องประเทศเนี่ยคือผมบอกอีกทีนึงนะครับว่าเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วลูกค้านะครับก็ อย่าไปสนใจมันนะครับบอกเลยแวนเนี่ยผมเจอหลายประเทศมากกว่า Converse อีกนะครับ เยอะนะครับ ฟิลิปปินส์ยังมีเลยนะครับวันนั้นผมเจอฟิลิปปินส์แล้วก็จีนเวียดนามจีนเวียดนามฟิลิปปินส์ แล้ววันนั้นเจออีกประเทศหนึ่งอะ อะไรวะ CC อะไรเนี่ย ตัว C ขึ้นหน้าประเทศอะไรผมจำไม่ได้มันยาวมากเลยนะครับคือมัน มันเป็นรุ่นลูกค้าคือเนี่ยลูกค้าดูดิรองเท้าเนี่ย soft เนี่ย คือผมก็พูดทุกคลิปนะคือผมพยายามพูดให้ลูกค้าเข้าใจอ่ะบางทีลูกค้าแบบ ลูกค้าเก่าๆอะไรเงี้ยคือจะยึดติดเลยเฮ้ยกูซื้อจีนใส่จีนแม่งใส่ดีกูไม่อยากได้ประเทศอื่นอะไรเงี้ย คืออันนี้ผมพูดเอาไว้นะคือแล้วแต่บางคนนะเนี่ยรองเท้าผมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยลูกค้าป้ายประเทศเล็กกว่า Converse อีกอะเนี่ยนิ้วโป้งผมแปะหมดเลย เนี่ยผมแกะมาเนี่ย ใครที่ใส่แวนอยู่อะแกะง่ายกว่า Converse อีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้มันเป็นผ้า ขนๆใช่ไหมแล้วก็ติดกาวเข้าไป เนี่ยดึงออกมาดิเลาะออกมาดิ เนี่ยเลาะได้เลย เนี่ยนิ้วโป้งผมปิดหมดแล้วเนี่ยอยากได้ประเทศอะไรครับมันก็แกะออกมาแล้วก็ผลิตแล้วก็แปะเข้าไปใหม่แค่นั้นเองครับลูกค้าประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือสมัยใหม่แล้วลูกค้าอยู่นี้มันโลกมันพัฒนาไปหมดแล้วนะครับ <coughs> อ่ะก็ ผมว่านะ คือความรู้สึกผมนะ <laughs> คือผมก็อายุ40กว่าแล้วนะครับ45 46แล้ว มันสวยคือสวยอะผมชอบที่มันมีเส้นดำตัด มันทำให้ดูดำมันดำสนิท แต่ตัวโอสคูลธรรมดามันจะไม่ออกดำขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้ พอดีของอยู่ที่ร้านไม่ได้เอามานะครับ ลูกค้าก็น่าจะเห็นแล้วล่ะใครๆก็ทำกันแล้วเดี๋ยวนี้ มันดูสวยนะครับมันดูสวย มันดำสนิทดีอ่ะมันมีเส้นขาวตัดมันเลยดำสนิทนะครับอ่ะก็ คร่าวๆที่จะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับก็คือตัวนี้นะครับก็คือมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้แวนนะครับข้างหลังเป็นโปรนะครับ คนละด้านนะโปรนะครับ พวกนี้คือพวกนี้ผมพูดตรงนะ แวนเป็นอะไรที่ก๊อปเยอะที่สุดเลยเยอะกว่า Converse อีกนะครับยิ่งไนกี้นะผมมหาศาล คือผมอยู่ในวงการอ่ะผมมีเยอะนะครับผมมีเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกผมอยู่กลุ่มเนี่ยกลุ่มปลอมเนี่ยมีอยู่5กลุ่มอ่ะ ผมเห็นสินค้าหมดเลยทุกรุ่นเลย <coughs> ตัวไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมเห็นหมดอ่ะ ผมยังอยากซื้อมาใส่เลย Dior สวมอ่ะ Dior ที่เขาขายกันอ่ะ กองเกิงถุงพงถุงผ้าครบหมดเลยนะครับ ไอ้ถุงกระดาษครบเลยใบเบยโอมีหมดเลย เป็นตัว high-end นะครับ อย่าลืมจำไว้ มีหน้าร้านยังไงก็ขายปลอมไม่ได้นะครับ ขายโดนจับนะครับ ไม่ให้โดนคู่น้อยๆนะโดนคู่หลายหมื่นนะครับ แล้วบริษัทก็ สั่งปิดเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ก็ตาไก่ตัวข้างบนนะครับ จะมีตาไก่นะครับ ถ้าเป็นพวกนี้จะไม่มีนะครับ แวนส่วนมากจะไม่มีตาไก่นะครับ ก็จะมีปั๊มเล็กๆคำว่ามีปั๊มเล็กๆว่าโปรนะครับ เห็นไหมลูกค้า เดี๋ยวผมถ่ายรูปเอาไว้ให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นวมก็เป็นนวม ผ้าเนี่ยผ้าจะดีนะครับ ผ้าจะดีกว่าตัวธรรมดาเลยนะครับ คือทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ คือแพงขึ้นวัสดุก็ดีขึ้นนะครับ เชือกก็ไม่เหมือนกัน คือไม่เหมือนกันเลย ลูกค้าไม่เหมือนกันเลย <coughs> ก็เหมือนกับ All Star กับ 70 อ่ะ ก็แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรลูกค้า แล้วก็มีปั๊มมีปั๊มตรงนี้เล็กๆนะครับ มีปั๊มเล็กๆตรงนี้นะครับ ปั๊มเล็กๆเป็นชื่อเดียวกับตัวแถบสีฟ้าข้างในนะครับ <coughs> ตัว เดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งมาให้ดูจะอยู่ที่ร้านไม่ได้ทำไอตัวอะไรนะ คอมฟอรี่อะไรเนี่ย ที่ตัวน้ำหนักเบาอ่ะพื้นจะเป็นรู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 สีขาวอ่ะ ตัวนั้นเบามากเลย เบามากเลย อ่ะก็ประมาณนี้ลูกค้า หน้ากล่องก็แบบนี้นะครับ ก็มีไซส์มีอะไรบอกหมดมีรูปบอกนะครับ ราคาก็ 3,200 บาทนะครับ 3,200 บาท ตัวนี้ตัวโปรจะเป็นป้ายเหลี่ยมนะครับ จะไม่ใช่ป้ายแบบรุ่นคลาสสิกนะ แต่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไม่อยากแกะ มีเชือกแถมให้นะครับ เชือกดำกับเชือกขาวนะครับ ก็คือดำนะครับ แล้วก็ที่ขาวนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกับ 70 นะครับ ก็ 3-4 เดือนมีรอบนึงหมดก็คือรออีกสักพักหนึ่งกว่าจะมีนะครับ ก็คือเป็นลูกคลาสสิกง่ายๆ คือผลิตตลอดนะครับ ประมาณนี้ลูกค้าร้านก่อนนะครับ มีอะไรดีๆก็จะมานำเสนอให้นะครับ ร้านเปิดทุกวันส่งของทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ผมรับสั่งญี่ปุ่นนะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ Vans กับ Converse นะครับ ที่เป็นจากช็อปญี่ปุ่นนะ งั้นก่อนนะครับ สวัสดีครับ